GULF ส่งมอบพลังแห่งการเรียนรู้ให้กับเหล่านักสืบตัวน้อย ในกิจกรรมนักสืบสายลมสายน้ำที่โรงเรียนวัดหนองบัว จังหวัดสระบุรี
วันนี้สนุกมากเลยครับ ได้เรียนรู้เรื่องลมกับน้ำครับ
ดีใจมากครับที่ได้เจอพวกพี่ๆครับ สนุกมากครับ
ชอบพี่ๆมากค่ะ วันหลังมาสอนอีกนะคะ
รู้สึกดีค่ะ สนุกมาก อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้อีก
GULF ยังคงมุ่งมั่นส่งเสริมการเรียนรู้และพลังงานสะอาดให้กับเยาวชนอย่างต่อเนื่อง
และคราวหน้าเราจะไปส่งมอบพลังกันที่ไหน อย่าลืมติดตาม GULF โซเชียลมีเดียทุกช่องทาง